สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกลุ่มโยคะในท่านั่งค่ะ กลุ่มโยคะในท่านั่งเนี่ยมีท่าไหนบ้างที่เหยียดยืดร่างกายทั้งร่างกายของเราได้นะคะ วันนี้นำแนะนำนะคะ กลุ่มอาสนะในกลุ่มของ Lotus Pose ค่ะ ปัทมาสนะนะคะ Lotus Pose นะคะก็คือการนั่งท่าดอกบัว นั่งพับท่าดอกบัวหรือที่เราจะเรียกว่าขัดสมาธิเพชรนะคะ เราจะรู้ว่าร่างกายเรานั่งได้ขนาดไหน อันนี้คือการนั่งแบบธรรมดาค่ะหน้าซ้อนนะคะ เท้าซ้ายซ้อนอยู่ข้าง ข้างหน้าเท้าขวา หรือจะเป็นเท้าขวาซ้อนอยู่ข้างหน้าเท้าซ้ายก็ได้ อันนี้คือการนั่งแบบธรรมดาที่สุดถ้าเรา ไม่สามารถพับขาให้ซ้อนกันสองชั้นได้นะคะ อันนี้ถ้าในสายของ ของการนั่งสมาธิก็จะเรียกว่าขัดสมาธิแบบชั้นเดียวนะคะ อันที่สองนะคะจะเป็น ขัดสมาธิเราดูรูปแบบการนั่งก่อนเนาะ ถ้าเรานั่งได้แบบนี้ก็เราก็จะนั่งขัดสมาธิแบบนี้ชั้นเดียวนะคะ ถ้าใครนั่งสองชั้นได้หรือเป็น Lotus Pose แบบเต็มนะคะ ก็ลองดูว่านั่งได้ไหมนะคะ โดยที่นำจะเริ่มขาขวาก่อนนะคะ ขาขวาเนี่ยเอามาซ้อนด้านบน รูปแบบนี้เลยนะคะ และขาซ้ายนะคะ ก็จะ เอามาซ้อนบนด้านขวาอีกทีหนึ่ง อันนี้คือขัดสมาธิสองชั้นนะคะ หรือที่เราจะเรียกว่าขัดสมาธิเพชร คือเป็นการซ้อนขาในรูปแบบสองชั้นเนาะ เราดูว่าร่างกายเราซ้อนได้แบบไหนนะคะ อันนี้คือการเซตตัวเองในท่านั่ง หลังจากนั้นเรามาเริ่มต้นท่ากันค่ะ เริ่มเลยนะคะ หายใจเข้าเรายืดแขนขึ้นตึงยาว ยืด สวยๆเลยค่ะท่านี้เราต้องการจะยืดลำตัวตึงๆทุกท่าของการฝึกโยคะนำจะเน้นให้ผู้ฝึกยืดกระดูกสันหลัง ยืดกล้ามเนื้อหน้าอก ยืดแกนกลางทุกอย่างของร่างกายให้ตรงนะคะ เพราะส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้เลยค่ะ ส่วนกลางเนี้ยคือส่วนสำคัญของร่างกายเราทั้งเส้นทั้งแผงเลยนะคะ หายใจเข้าให้ลึกออกให้ยาวค่ะ ช้าๆลึกๆ ยืดสวยๆประสานมือหงายฝ่ามือขึ้นเพดานแล้วยังคงยืดไว้ค่ะ ตอนนี้ถ้าใครเจ็บปวดกล้ามเนื้อส่วนกล้ามเนื้อแขนส่วนไหนนะคะ ให้เขาเจ็บไปค่ะ เพราะกล้ามเนื้อมัดใหญ่จะเลิกทำงานเมื่อเราเมื่อย จะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กแทนนะคะ นี่คือเสน่ห์ของโยคะค่ะ สร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อมัดเล็กๆทั่วร่างกายค่ะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกยืดตัวใหม่ยาวๆด้านหน้าเป้าหมายของท่านี้นะคะต้องการให้ส้นเท้ากดลงมาที่หน้าท้องหรือถ้าใคร อยู่แบบนี้ในท่าขัดสมาธิแบบแรกก็แค่ยืดตัวลงมาแล้วยืดตัวมายาวๆเท่านี้เองนะคะ ลองดูว่าเราไปในรูปแบบไหนได้เนาะหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกยืดสบายๆ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายืดช้าๆแล้วค่อยๆคลายมือขวาก่อนค่ะ ต้องการจะวางศอกขวาลง ไม่ถึงวางมือ เริ่มแรกคือวางมือก่อน ยืดแขนด้านบนขึ้นนะคะ ใครสมมติว่าถ้าไม่คิดขวาซ้ายจะทำฝั่งเดียวกันนำก็คือถือว่านำเป็นกระจกเราทำข้างเดียวกันเนาะ เป้าหมายของท่านี้คือฉันต้องการวางศอกฝั่งนี้ลงอ่ะ ฉันจะทำยังไงนำก็เดินมือไปแล้วยืด โดยที่นะคะสะโพกไม่ยกขึ้น พยายามกดสะโพกฝั่งตรงข้ามลง แต่อยากวางศอก เพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งคนทำได้และไม่ได้ ไม่ได้ก็คือฉันอยู่ตรงไหนได้ฉันก็อยู่แค่นั้น คืออาจจะอยู่ในรูปแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือในรูปแบบนี้ก็ได้ ต้องการยืดสีข้างค่ะ ตอนนี้เราต้องการยืดเจ้า serratus anterior นะคะ สีข้างด้านข้างของลำตัวสร้างความแข็งแรงเหยียดยืดเขา หายใจเข้า กลับมาฝั่งตรงข้าม อยู่ที่เราลงค่ะ สองข้างนะบอกเลยนะคะ ร่างกายเราไม่เท่ากัน ลงได้เท่านี้ก็อยู่เท่านี้ สะโพกเราอยู่บนเสื่อ ลงได้เท่านี้ฉันก็ยืดลงไป โดยที่สะโพกยังคงอยู่บนเสื่อ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายืดขึ้น ท่าที่สามนะคะ ด้านซ้ายขัดเข่าขวาหลังฝ่ามือค่ะ มือด้านขวาอยากจะเอามาจับ หน้าขาซ้ายเห็นไหมคะนำก็บิดจับเท้าก็ได้นะคะ ถ้าถึงเนาะ แล้วเราก็บิดไหล่ค่ะ ไปด้านหลัง เยอะๆ บิดไหล่เปิดหน้าอกค่ะ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายืดขึ้นช้าๆ ฝั่งตรงข้ามบ้าง มือด้านนี้นะคะ ขัดเข่าของนางก็คือด้านขวาเนาะ มือด้านหลังเราก็เอามาจับเท้าถึงไหม ไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ ไม่ถึงเราก็จับกางเกง จับส่วนขาของเรา แล้วเราก็บิดไหล่ทางด้านหลังไปด้านหลังกันค่ะ เพื่อเปิดหน้าอกบิดลำตัว สาม สอง หนึ่ง แล้วค่อยๆคลายช้าๆค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะลุกค่ะ เราจะยกสะโพก เราไม่ได้ต้องการนั่งแค่นี้ใน Lotus Pose นะคะ Lotus Pose มีอะไรให้เราอีกเยอะแยะเลยค่ะ เราจะยกสะโพกขึ้นนะคะนำให้เห็นด้านข้าง เราจะยกสะโพกขึ้นนะคะ เป็นท่าไลออนค่ะ ยกสะโพกขึ้นตรงนี้ผู้ฝึกดูโฟลว์ร่างกายดีๆนะคะ มือวางข้างหน้า แล้วยกสะโพกขึ้น แล้วเดินมือไปค่ะ ยืดลำตัวแอนหน้าท้องลง ยืดอกยืดไปด้านหน้ากล้ามเนื้ออกยืด ตอนนี้เรากำลังใช้หลังล่างค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง กลับมาช้าๆ ท่าสุดท้ายของเจ้าโลตัส ถ้าเราจะ modify เมื่อกี้เรายืดกล้ามเนื้ออกไปด้านหน้านะคะ ตอนนี้เราจะยืดกล้ามเนื้อส่วนหน้าท้องค่ะ คราวนี้การยืดกล้ามเนื้อส่วนหน้าท้องนะคะ ก็คือมือไปด้านหลัง นำเซตตัวเองนำมาตรงกลางเนาะ มือไปด้านหลังนะคะ นิ้วมือหันไปทางด้านหน้า สังเกตการ set up นิ้วนะคะ นิ้วมือหันไปทางด้านหน้า เซตร่างกายดีๆ เพราะท่านี้เราต้องการยกสะโพกขึ้นค่ะ หายใจเข้ายกและยืด อยู่เท่าที่ร่างกายเราอยู่ได้ หายใจออกลง หรือว่าเราต้องการค้างท่าเราก็สามารถทำได้เลยนะคะ หายใจเข้ายืด ยืดคอ ไม่ต้องทิ้งศีรษะไปด้านหลังยืดแล้วก็คืออยู่ในระนาบนี้เราไม่ทิ้งคอไปด้านหลังนะคะ สอง หนึ่ง ค่อยๆคลายช้าๆ และคลายลำตัวลง คลายขาออกมานะคะ สลับข้าง เมื่อกี้ถ้าใครขวาสมมติอยู่ในท่าแรกขวาหน้า ซ้าย ขวาหลังซ้ายหน้า ก็สลับเป็นซ้ายหน้าขวาหลังนะคะ หรือเมื่อกี้ใคร lotus pose แบบขวาขึ้นก่อน ตอนนี้ก็เป็นซ้ายขึ้นก่อน แล้วก็ขวาตามนะคะ หายใจเข้าคลายตัวสบายๆยืด อันนี้จะเป็นการคลายตัวแล้วนะคะ เราจะคลายตัวด้วย eagle ค่ะ เราต้องการคลายสะบักอีกทีนึงตรงนี้เราต้องการให้สลับขาด้วยนะคะ เราลองดูเองว่าเราสลับขาไหนนะ ทุกคนจะทำไม่เหมือนกัน ซึ่งไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ มีแต่ความยากความง่ายของร่างกายเท่านั้นเอง เพราะร่างกายเราสองข้างสมดุลไม่เหมือนกันเนาะ ตอนนี้ขวาล่างซ้ายบนพัน eagle ค่ะ หายใจเข้าแล้วหายใจออกพับตัวลงค่ะ ศอกแตะพื้นนำให้เห็นด้านข้าง ศอกแตะพื้นลงมา โดยที่สะโพกยังคงอยู่ที่พื้น แล้วยืดสบายๆ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกตัวขึ้นช้าๆ ตอนนี้เป็นซ้ายล่างขวาบนมากนะคะ สลับค่ะ หายใจเข้า แล้วทวิสขวาค่ะ สาม ศอกก็แตะวางทางด้านเข่าที่อยู่ฝั่งนั้นเนาะ สอง หนึ่ง หายใจเข้า ทวิสซ้าย ศอกก็ไปแตะฝั่งเข่าซ้ายค่ะ แล้วยืดตัวทุกท่าที่ทำนะคะ จะสังเกตร่างกายเนาะ นำจ้าสะโพกอยู่ที่เสื่อ คือจะลงแค่ไหนก็ตามแต่เอาสะโพกเป็นหลักไว้ สะโพกฉันอยู่ตรงนี้กับเสื่อนะคะ แล้วค่อยๆดูว่าเส้นจะยืดได้แค่ไหน เพราะเป้าหมายของท่านี้นะคะ คือเส้น เส้นหลังเนี่ยเราจะยืดเส้นกระดูกสันหลังเส้นหลังเส้นคอบ่าไหล่เราจะค่อยๆยืดออกมาเนาะเราลองฝึกดูค่ะว่าในกลุ่มท่า Lotus Pose เรานั่งได้ในรูปแบบไหนและเรายืดเส้นในแต่ละส่วนไปได้ในแบบไหนนะคะอันนี้เป็นกลุ่ม Lotus Pose Modify เพื่อเปิดกล้ามเนื้อคลายกล้ามเนื้อร่างกายนะคะทั้งกล้ามเนื้อหน้าอกกล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วก็กล้ามเนื้อด้านข้างของร่างกายสี่ข้างร่างกายทุกอย่างเลยค่ะ Lotus Pose ท่าเดียว Modify แล้วได้แบบหลายส่วนของร่างกายมากนะคะแล้วพบกันในคลิปดีๆแบบนี้อีกเนาะเกี่ยวกับการฝึกโยคะนะคะเราจะได้มีสุขภาพดีแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันของสุขภาพร่างกายของเรานะคะไปด้วยกันสร้างสุขภาพดีๆค่ะสุขภาพดีสร้างได้ที่ตัวเรานะคะที่นี่ตรงนี้และเดี๋ยวนี้เริ่มสร้างสุขภาพที่ดีกันนะคะแล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีบ๊ายบายมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ